สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ วันนี้ค่ะที่หมู่บ้านกิฟค่ะก็มีงานบุญค่ะเนาะก็เป็นประเพณีงานบุญบุญข้าวจี่ค่ะ บุญข้าวจี่ก็เป็นเอ่อประเพณีของคนอีสานค่ะ เป็นเอ่อวันเพ็ญเดือนสามค่ะ หรือว่าเป็นวันมาฆบูชาแหละค่ะแล้วก็นี่ค่ะกำลังจี่ข้าวจี่กับน้าสะใภ้อยู่ค่ะ ตื่นมาก็จี่ข้าวจี่ค่ะกำลังจะเอาข้าวจี่นี่ไปถวายพระค่ะที่ศาลากลางบ้านค่ะเนาะก็ชาวบ้านค่ะชาวบ้านทุกคนค่ะ ก็พากันร่วมกันค่ะสามัคคีค่ะวันนี้เป็นเป็นวันทำบุญในหมู่บ้านค่ะ ในหมู่บ้านทุกคนค่ะ ทุกคนก็จะพากันทำข้าวจี่เนี่ยแหละค่ะ ไปเอถวายพระที่ในหมู่บ้านค่ะเนาะตอนนี้เราก็กำลังพากันทำข้าวจี่อยู่ค่ะเนี่ย
สวัสดีครับ
<laughs> โรเบิร์ตก็อยากลองด้วยจ้ะนี่อยากปิ้งค่ะ ขอนากิปปิ้งจ้ะเนี่ยนี่อืมเหมือนอะไรนะโรเบิร์ตโรเบิร์ตบอกว่าเหมือนแฮมเบอร์เกอร์
แซ่บแซ่บ
<laughs> อันนี้เป็นแฮมเบอร์เกอร์อีสานค่ะ แฮมเบอร์เกอร์ของคนอีสานค่ะนี่อย่างแซ่บเลยจ้ะนี่ ใครไม่เคยกินข้าวจี่ก็ต้องลองละค่ะ อันนี้ค่ะข้าวจี่ที่เอข้าวเป็นก้อนขาวๆเนี่ยค่ะ ก่อนที่เราจะมาย่างค่ะ แม่กิบบอกว่า เราต้องเอาไปมูนกับกะทิก่อนค่ะ ก็คือไปคนใส่กะทิค่ะ พอเรานึ่งมาค่ะ พอนึ่งเสร็จแล้วเราก็ไปเทใส่หม้อค่ะข้าวเนี่ยค่ะ แล้วก็เอากะทิราดค่ะราดแล้วก็คนใส่กันค่ะ อืม คนใส่กันก่อน เพื่อที่จะไม่ให้ข้าวติดกันค่ะ ไม่ให้ข้าวแข็งค่ะ ถึงจะมาปั้นเป็นก้อนเนี่ยค่ะ ปั้นเป็นก้อนแล้วก็มาย่างค่ะพอย่างไปสักพักค่ะย่างสักพักให้ไอเนี่ยค่ะ ย่างสักพักก็ไปจุ่มไข่ค่ะ เอาไปจุ่มไข่นิดนึงค่ะ ไปทาไข่แล้วก็เอามาย่างอีกรอบนึงค่ะ นี่ พอย่างออกมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่น่าทานมากเลยค่ะแซ่บค่ะแซ่บแซ่บมากจ้ะนี่รสชาติกลมกล่อมวันนี้โรเบิร์ตกินข้าวจี่ทั้งวันเลย <laughs> Vandaag ga je deze eten.
Zeker.
<laughs> เซ็กชอบมากเลยค่ะ โรเบิร์ตบอกว่าไม่เคยเห็นค่ะ ไม่เคยเห็นเป็นเป็นประเพณีที่น่าสนใจมากค่ะ เดี๋ยวพอย่างเสร็จเราก็จะเอาข้าวจี่นี้ค่ะ ไปถวายพระในศาลากลางหมู่บ้านของเราค่ะ นี่ค่ะโรเบิร์ตเอาไปจุ่มไข่ก่อนค่ะ ใส่เยอะ veel papa veel ja เมียเออใส่เยอะๆค่ะ <laughs> โอเคคุณโซนี่ค่ะเชฟของเรา <laughs> ทำเบอร์เกอร์กับเบอร์เกอร์อีสาน อันนี้เป็นต้มยำไก่ค่ะนี่นะสะใภ้กิฟก็ทำเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปถวายพระกับนี่แหละค่ะ กับข้าวจีค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นกระทงหน้าวัวค่ะนี่เรียกกระทงหน้าวัว ก็จะมีเทียนมีดอกไม้ค่ะ มีข้าวจี่มีพริก มีผมมีเล็บก็ตัดใส่ให้เรียบร้อยค่ะ เป็นกระทงที่ไอ เป็นกระทงสะเดาะเคราะห์ประจำปีของครอบครัวค่ะ ก็เป็นประเพณีอีกอย่างหนึ่งของคนอีสานค่ะเนาะอันนี้ของแม่กิฟกับของน้าก็เตรียมไปเรียบร้อยค่ะ แล้วก็เราจะเอาไปที่นู่นนะคะที่ศาลากลางหมู่บ้านค่ะ ลุงกิฟก็กำลังเอาข้าวค่ะ ข้าวแล้วก็อาหารค่ะ ต้มยำไก่จะไปถวายพระค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปค่ะ กิฟก็จะเดินไปกับน้าค่ะ แล้วก็กับร้านค่ะ เข้าไปในหมู่บ้านก็ไม่ไกลหรอกค่ะ นี่จ้ะนี่ก็เป็นนี่แหละค่ะบ้านกิฟกับบ้านยายค่ะเนาะก็ทำความสะอาดด้วยค่ะ เมื่อเช้าพากันเก็บกวาดอีกรอบหนึ่งค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปทำบุญข้าวจี่กันค่ะ นี่ค่ะเดินไปแป๊บเดียวจ้ะนู่นหลังคาแดงๆก็ถึงแล้วค่ะ ตรงนู้นนี่ค่ะ ชาวบ้านก็พากันเนี่ยค่ะ
นี่กันปรึกษาหารือกัน
มาทำบุญจ้ะนี่ก็เป็น
อ่า
บรรยากาศในหมู่บ้านของกิฟค่ะ
แจ้งลูกบอกหลานให้ชี้เอาเด้อ
นี่จ้ะอันนี้เป็นศาลากลางหมู่บ้านเลยค่ะ
พ่อใหญ่ไปออก ไปไว้ใส่เอาไปไว้บอกว่าละพ่อใหญ่ว่า
ศาลากลางบ้านค่ะ สวัสดีค่ะคุณน้าอุ้ยจัดผักสวย
พวกโตจะหาได้หรือบ่
อุ้ยผักสวยมากเลยค่ะ
ของ อยากเป็นขึ้น อ่า
โอ้มีอะไรบ้างคะอันนี้เอาไว้ถวายพระใช่ไหมคะ
มีของอย่างนี้ให้รักบ้านเขาได้เกิดใจเด้อ
อาหารถวายพระค่ะ
สร้างไปก่อน
ชาวบ้านก็พากันมาค่ะ
โอ้ยมันบ่ยากดอกพ่อใหญ่ พวกหลานหาไม่รู้หรอกเขาจะเก่งแท้
ผักค่ะจะผัก
มันจังขบง หลานอยากให้บุญหาพ่อใหญ่สู้หาไม่รอพอทุกทีเลยนะ
บรรยากาศค่ะ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูก่อนจ้ะ นี่แหละค่ะ
อยากพ่อปรุงรักบ้าน หาไม่พอตรงมันโล เขาก็เลยหามาได้อีก หามาแล้วก็ไปวัดในที่คนนี้เลยเรื่องอาจารย์เนาะ พอเราก็เลยออกไปเบิ้ง
ข้าวสาร
เบิ้งกันคุยกันปรึกษาหารือกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เออพ่อแม่ครูบาอาจารย์เขาว่าจะเอามันตอนไหน ผมว่าจะตกลงคุยกัน
นี่ค่ะทุกคนก็เอาข้าวจี่ค่ะ
เออตรงนี้มันว่าหอดมือนี้เขาก็มาเลยเห็นรักบ้านมา
เอาจี่มา เยอะแยะเลยค่ะข้าวจี
เกิดเกิดขึ้นในมือ่นี้ล่ะ
ค่ะ
มือสันวันดี แต่ได้เข้าครั้งนี้
Good morning.
มดมือหา
Good morning.
เออ จะล้อมจะล้อมจะล้อมไม่นั่นค่าแก้สลับกันเพิ่นเอาปัจจัยของเพิ่นออกไปเลยเด้ มื่นหา เออ ตอนนั้นเขาเรียกว่าเฮ็ดจังไงล่ะเออเฮา พวกตัวเฮ็ดหาเงิน
นี่ค่ะ เราร่วมทำบุญกับงานบุญข้าวจี่ค่ะ แอนโนกับโรเบิร์ตก็ไปทำบุญค่ะเออร่วมกันทำบุญก่อน
เออถ้าเราเออเดี๋ยวกูสิเตี้ยอะไรเอ้ย
นิดโบเฟินกันอกบนเนตอนดูเนาะเพราะชิดบอกคนนี้ว่าเสียบตรงนี้เออนั่นแหละเสียบตรงนั้นก็เสียบ เสียบเลยจ้าเสียบ โอเค ร่วมทำบุญกับงานบุญข้าวจี่ค่ะ นี่พระสงฆ์ก็มาเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวก็เตรียมฉันอาหารแล้วค่ะ
พนมมือเด้อ
ตอนนี้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ช่วงนี้ก็ทำบุญตักบาตรตอนเช้าค่ะ ชาวบ้านก็พากันมาทำบุญค่ะ นี่ตักบาตรตอนเช้าค่ะ เอาข้าวกีค่ะ ทีนี้รอเอาข้าวกีไปกินที่บ้านจ้ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่บ้านตอนเช้าค่ะ อาหารเตรียมยกไปถวายพระค่ะ
เอากับมาจับตั้งแต่เด้อพยาบาลผู้ช่วยเด้อ
มีข้าวต้มค่ะนี่ เต็มเลย
เอาไปจับป่าสายสิญจน์เด้อ
ข้าวเกรียบค่ะ ข้าวเกรียบ ข้าวจีค่ะ ข้าวจีบ้านเราค่ะ เยอะแยะเลยค่ะ กับข้าววันนี้
โอ้ตลาดนี่กินข้าวจี่
มีกล้วย มีข้าวจีค่ะ ข้าวจี
อ่าตลาดเลี้ยงลูก
ปลาค่ะปลา เต็มเลยจะเต็มเลยกับข้าววันนี้
เอาของนี้เนาะ
ชาวบ้านก็พากันเนี่ยแหละค่ะทำกับข้าวมาถวายพระค่ะกำลังลำเลียงค่ะลำเลียงไปให้พระสงฆ์ค่ะ เป็นวัฒนธรรมของศาสนาพุทธเราค่ะ
เตนะรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรม ขันธานุภาเวนะปิตกา นโย นุภา
อันนี้เป็นเสาหลักของหมู่บ้านค่ะ เดี๋ยวเอาไปเปลี่ยนใหม่ค่ะ
เอาจากที่นอนมาจากที่ก่อนก็ได้เดี๋ยวมันจะสี่คนจะเข้าได้นะ นอนมาที่ลบมาที่ก่อนก่อนต่อก่อน
มันฟังไม่ละเอียด
เอา อย่าข้ามเด้ออ้อมอ้อมอย่าข้ามเด้อ มาเองมาหลับ
โรเบิร์ตก็มีพวงมาลัยกันนี่เดี๋ยวก็จะเอาไปคล้องที่เสาหลักค่ะนี่เป็นเสาหลักของหมู่บ้านของเราค่ะเพื่อความเป็นสิริมงคลของหมู่บ้านค่ะนี่ชาวบ้านก็กำลังพากันนี่ค่ะกำลังพากันช่วยกันทำอยู่ค่ะเนาะ นี่เดี๋ยวรอ รอก่อนค่ะเอาโรเบิร์ตรอก่อน นี่ค่ะก็ทั้งต้นอ้อยด้วยจะมีต้นอ้อยต้นกล้วยค่ะต้นไม้ที่เป็นสิริมงคลนะคะ ดอกไม้พวงมาลัยนี่ค่ะก็จะเอาไว้ที่เสาหลักบ้านค่ะก็จะไม่เอาไปย้ายไปที่ไหนค่ะส่วนอันนี้เป็นเสาหลักเก่าค่ะเป็นเสาหลักในหมู่บ้านอันเก่าค่ะก็ได้ยินว่าแตกค่ะแตกแล้วชาวบ้านก็เลยพากันบริจาคค่ะแล้วก็ช่วยกันเนี่ยค่ะช่วยกันทำเสาหลัก ใหม่ค่ะเสาหลักหมู่บ้านใหม่ขึ้นมาค่ะเพื่อเป็นความสามัคคีแล้วก็เพื่อเป็น ให้เป็นความเออสิริมงคลค่ะของหมู่บ้านแล้วก็ชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านนี้ด้วยค่ะ ตอนนี้ก็นี่ค่ะพระกำลังฉันค่ะจะฉันข้าว รำเลียงอาหารมาจากค่ะชาวบ้านก็พากันรำเลียงอาหาร มาจากพระค่ะก็นี่นะคะมาไว้ตรงนี้ค่ะก็เดี๋ยวชาวบ้านก็จะพากันแบ่งกันวันนี้ก็นี่แหละค่ะจะพากันกินข้าวด้วยกันในหมู่บ้านเนี่ยค่ะโรเบิร์ตถือแฮมเบอร์เกอร์อีสานมาแล้วจ้ะ ข้าวจี่เออนี่ค่ะได้เป็นถาดเลย เยอะกันอกพูบเนาะเดี๋ยวก็พี่ พูบมา ลองชิมดูค่ะ เป็นไงรสชาติสมัครสุด
ซะก่อนกินแล้วก็หิ้วทีหลัง
Ja, lecker.
ก็หิ้ว
En อาโนล่ะอาโนไปไหน
เหมือนกัน
โรเบิร์ตบอกว่าอร่อยจะข้าวจี่ได้มาหนึ่งถาดเลยค่ะ ได้มาเป็นถาดเลย อืม อร่อยไหมคะ นี่ชาวบ้านก็พากันนี่แหละค่ะ วันนี้กินข้าวด้วยกันค่ะในหมู่บ้านจ้ะนี่ พากันลำเลียงอาหารมาจากพระสงฆ์ค่ะ ก็จะพากันกินข้าวด้วยกันค่ะ นี่บรรยากาศค่ะ อบอุ่นมากเลยค่ะ ให้เด็กๆด้วยนะ ให้เด็กๆด้วย เออ ให้ยายด้วย ให้ยายด้วย เออ ยายเอาไปเลย ให้คุณยายแบ่งกัน แบ่งกันเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยแบ่งกันค่ะ แบ่งกันข้าวจี่ค่ะ แซ่บไหมแซ่บไหมแซ่บเล็กชอบมากเลย อันนี้ไอ้นะ ไอมีไข่ค่ะไข่นี่ของแอนโน Ei beetje coconut milk beetje mix เออเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยแบ่งกันค่ะ แบ่งกันแบ่งกันค่ะ อืมจะแบ่งกัน Ook voor mam, ook voor mam bewaren. เออไปให้แม่ด้วยค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะจ๋าน้องบิเดียเพิ่งตื่นค่ะยายเอามาส่งค่ะเมื่อคืนเป็นไข้หนักมากเลย อะไรคะ
Watermeloen.
Watermeloen อยากกินแตงโม เออ ไม่เอาข้าวจี่แล้วเอาข้าวจี่ไหมแฮมเบอร์เกอร์นี่แฮมเบอร์เกอร์นี่มามาเอาไว้ให้เอาไหมหยิบเอาไหมนี่ข้าวจี่เอาหยิบเอาหยิบเอา
ฝรั่งเอิ้นว่าจังไหนเขากี้เนี่ย
<laughs>
เขาเรียกอะไรเนี่ย
ข้าวจี่แฮมเบอร์เกอร์ <laughs> แฮมเบอร์เกอร์เออ Wil ze niet even proeven?
Lydia?
บิเดียเอาไหม เอาข้าวจี่ไหมลูก
Stikje rijst. Oh, oh,
นี่
sorry.
อยากกินแต่แตงโมค่ะไม่สบายอยากกินแต่ของหวานๆโอ้อยากไปขี่ซาเล้งกับพี่เหรอ กับพี่ปังปอน กินข้าวหรือยัง อืมเอาข้าวจี่ไหมนี่
ไอเดีย
หนูเอาไหมเอาอีกไหมเอาข้าวจี่อีกไหม
ไม่ครับ